สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปรินธร อ่วมรัมย์ ชื่อเล่นชื่อแป้ง อายุ 18 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/10 โรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ เกิดวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2549 ค่ะ อาหารที่ชอบ ดิฉันชอบก๋วยเตี๋ยว ผัดกะเพรา และส้มตำค่ะ ขอบคุณค่ะ
มิได้มุสาวาทาที่ลั่นวาจาว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจ เพียงพริบตาที่ข้านามาจะอยู่แห่งใดจะไกลและฟ้าหรืออยู่แห่งใดข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณ ทั้งสองได้พบผ่านกระทั่งกลายเป็นตำนาน กลายเป็นตำนาน กลายเป็นตำนาน แม้ฝุ่นเถ้าธุลีจะร่วงโรยทับถมใส่ ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโปรยทุกครั้งไป แต่จะเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันเคยเขียนเอาไว้ ไม่แปลเปลี่ยนเลย